มีเมนูใครน่าสนใจบ้างคะ
คอปเตอร์เลยค่ะคอปเตอร์เนี่ยเขาได้สันในไก่ก็จริงนะแต่เขาไม่ได้ทำอะไรง่ายๆเขาจะทำแกงนางลอยนั่นก็คือเอาเนื้อไก่ไปบดปรุงรสแล้วยัดไส้ในพริกหนุ่มแล้วก็ทำเครื่องแกงเองนะคะเป็นแกงโบราณคอปเตอร์เนี่ยเขาไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมาถึงได้รู้จักแกงนางลอยไงอันนี้ต้องรอชิมกันเลย
คอปเตอร์ค่ะ
ตื่นเต้นนะครับไก่สำหรับผมถือว่าง่ายอยู่ครับคิดว่าไม่กลับบ้านแน่นอนครับ เพราะว่าได้ไก่ส่วนสันในครับ
เอามาทำอะไรครับ
แกงนางลอยครับ เอาไก่ยัดไส้พริกแล้วก็เอาไปนึ่งครับทำเครื่องแกงแล้วก็ผัดเครื่องแกงเอาพริกมาคลุกครับ
คอปเตอร์รู้จักแกงนางลอยได้ยังไงครับ
พ่อเคยทำให้ผมกินครับคุณพ่อก็เคยสอนครับ
มั่นใจกับจานนี้แค่ไหนครับ
มั่นใจมากครับ
โอเคเรามาดูกัน
แกงนางลอยเป็นแกงไทยโบราณน่าสนใจอยู่ครับ มั่นใจ 100% เขาน่าจะชอบจานของเรานะครับ
ถือเป็นแกงโบราณนำเอามาทำเชฟถือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยดีเลย อย่างแรกเลยเครื่องแกง คอปเตอร์ยังบดไม่ละเอียด ควรที่จะผัดให้มันสุกมากกว่านี้ก่อนที่จะใส่กะทิลงไป แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดข้าวครับ ข้าวยังสุกไม่ทั่วถึงยังมีความแข็งอยู่
ครับ
ก่อนที่จะเสิร์ฟต้องเช็คให้ดีกว่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ป้าดีใจนะคะที่คอปเตอร์เลือกทำแกงนางลอย ไก่สุกแน่เพราะเนื้อสันในไก่สุกง่ายแต่ เครื่องแกงค่อนข้างหยาบ ข้าวเม็ดสวยก็จริงแต่สุกไม่ทั่วถึงอย่างที่เชฟเอียนบอก กลับไปฝึกฝนให้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณครับ ดีใจนิดๆครับที่จานนี้มีข้อดีครับ
เสียดายครับ ไอเดียดีแต่พลาดครับ
สำหรับอาหารในวันนี้ของหนูทั้ง3คนมีข้อผิดพลาดที่แตกต่างกันไป เราจำเป็นต้องหา2คนที่ต้องถอดผ้ากันเปื้อนและกลับบ้านไป คอปเตอร์ ก้าวขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวค่ะ จานของคอปเตอร์จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแต่ เครื่องแกงของคอปเตอร์ก็ยังหยาบและไม่สุกดี ส่วนข้าวก็ยังสุกไม่ทั่วถึงยังมีความแข็งอยู่ แต่จานนี้ยังมี ข้อผิดพลาดน้อยกว่าอีก2จาน คอปเตอร์เชิญกลับไปที่ station ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya H group.